รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เหมาะสำหรับพวกเรา มันช่วยทำอะไรนะ
ทำให้มีอารมณ์ดี
เรื่องสมองใช่ไหมความจำเรื่องอารมณ์แจ่มใส
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบภูมิภาคเช่นเคยครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ขอหยิบยกเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 กับโครงการผู้สูงอายุในการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพชีวิตของผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ของวิทยาลัยชุมชนยะลาครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการฝึกอบรมการทำขนมเบเกอรี่ให้กับผู้สูงอายุในโครงการผู้สูงอายุในการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพชีวิตของผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ของวิทยาลัยชุมชนยะลาโดยมีวิทยากรเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการทำขนมเบเกอรี่ที่จะมาให้ความรู้ในทุกกระบวนการขั้นตอนครับ
กิจกรรมวันนี้ก็คือ การฝึก อบรมในการทำขนมบราวนี่ ให้กับผู้สูงอายุ ซึ่ง เป้าหมายเราก็คือเป็นอาหารสุขภาพ ให้เป็นอาหารที่มีคุณภาพ เป็นอาหารสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุด้วย รวมทั้ง นำไปสู่การทำที่บ้าน ให้ลูกหลาน ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพ รวมทั้ง เราจะจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุนั้นได้มารวมกลุ่มกัน ถ้าท่านใดมีความสามารถพร้อมที่จะ ทำเป็นอาชีพเสริมได้ ก็ คงถึงขั้น นำไปสู่ รายได้เสริมนะครับ โดยวิทยากรนั้นก็เป็นผู้ที่ คนรุ่นใหม่ เขาทำเบเกอรี่ที่ไม่เปิดร้านขาย แต่ใช้ระบบออนไลน์ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ดังนั้น กิจกรรมของเราในวันนี้นอกจากที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้รู้จักอาหารใหม่ๆที่มีคุณภาพมีสุขภาพดีแล้ว ก็ยังเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ถ้าท่านใดมีศักยภาพพอที่จะถึงขั้น นำไปเป็นสินค้าออก ก็สามารถที่จะทำได้ครับ
สำหรับการจัดอบรมในแต่ละรุ่นนะครับจะมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการเป็นเวลา 3 วันด้วยกัน โดยในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายน 2564 ซึ่งจะมีวิทยากรผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการทำขนมเบเกอรี่มาอย่างยาวนาน มาให้ความรู้ในทุกกระบวนการขั้นตอนของการทำขนม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ การผสมแป้ง การแต่งหน้าขนม ไปจนถึงการอบขนม และออกมาเป็นเบเกอรี่ บราวนี่ คุกกี้ธัญพืช ที่สวยงามและรสชาติอร่อยน่ารับประทานอีกด้วยครับ
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบสอนผู้สูงอายุ <laughs> ค่ะ ทุกคนคือ ให้ความสนใจมากแล้วก็คุยกันเป็นกันเอง ค่ะ ถ้าแบบบางคนไม่เข้าใจตรงไหนแกถามทุกคนเลยค่ะ ก็พร้อมจะตอบทุกคนเลยค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็พร้อมจะตอบทุกคนเลย ขนมที่หนูสอนนะคะ สามารถนำไปใช้ในนำไป ทำกิจกรรมในครอบครัวได้ แล้วก็นำไป ประยุกต์เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่บ้านได้เลยนะคะ หม้อช้อนแล้วก็ ตะหลิวอะไรที่บ้านเรานำมากวนแทนไอ้พวกไอ้ตะกร้อมือเรานำมาแทนได้เลยค่ะ เรานำมาประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะทำได้ง่ายค่ะ สะดวกแล้วก็สามารถทำในครอบครัวได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้เป็นโครงการจัดความรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ กิจกรรมอบรมส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดยะลา ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้วิถีชีวิตของสังคมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีกันไปนะครับ และในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนจากปกติอย่างเห็นได้ชัด การดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับ ทางผู้จัดโครงการเองก็ต้องคำนึงถึงในความไม่ปกติในสังคม ในห่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะครับ โดยจัดโครงการไปตามวิถี New Normal และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ในแต่ละปีนั้นจำนวนของผู้สูงอายุนั้นมีจำนวนที่มากขึ้นเป็นประจำทุกปี ทางวิทยาลัยชุมชนก็คาดหวังและสนใจที่จะดูแลผู้สูงอายุกลุ่มเหล่านี้เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะส่งเสริมในด้านสุขภาพกาย สังคม และจิตวิญญาณ และหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมดังกล่าวนั้นก็เป็นการอบรมอย่างในวันนี้นั่นเองครับ
วันนี้เนี่ยเป็นโครงการของพวกเรานะครับก็คือโครงการผู้สูงอายุนะครับในการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับที่มาและความสำคัญของโครงการและก็เกิดโครงการในวันนี้เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากสถานการณ์ New Normal นะครับที่เราไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมรวมคนได้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางในกลุ่มของผู้สูงอายุด้วยนะครับดังนั้นกิจกรรมในวันนี้ที่เกิดขึ้นก็เป็นการแบ่งนะครับผู้สูงอายุให้เป็นไปตามมาตรการนะครับในการควบคุมโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับก็เลยจัดกิจกรรมนะครับภายใต้การส่งเสริมคุณภาพชีวิตผ่านกิจกรรมการทำขนม 3 ชนิดนะครับประกอบด้วยขนมคุกกี้ธัญพืชนะครับขนมบราวนี่และก็ขนมทาร์ตไข่นะครับซึ่งเราแบ่งจำกัดกลุ่มผู้สูงอายุให้อยู่ในปริมาณที่ควบคุมนะครับแล้วก็สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ได้อย่างทั่วถึงให้ทุกท่านได้รับความรู้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในการที่จะไปทำทานกันในครอบครัวรวมถึงการที่จะเอาไปต่อยอดในการส่งเสริมพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับ การให้ผู้สูงอายุไปพบปะกับผู้อื่นในวัยใกล้เคียงกันนั้น ก็จะทำให้เขานั้นไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ปรับตัวและยอมรับตัวเองได้ง่ายขึ้น และเป็นการสนับสนุนให้พวกเขามีความนับถือในตัวเอง ป้องกันการเกิดภาวะซึมเศร้า แนวทางการจัดกิจกรรมสังคมแบบนี้ควรจะมีความหลากหลายและสามารถแก้ปัญหาของผู้สูงอายุได้ เช่น ช่วยดูแลสุขภาพ ทำให้จิตใจสดชื่น มีความภาคภูมิใจในชีวิต จัดการกับสภาวะอารมณ์ได้ เป็นต้น
ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราก็รู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุ ซึ่ง เมื่อเราเกษียณอายุราชการแล้วก็มักอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป ตามสภาพของแต่ละคนนะคะ แต่เมื่อวิทยาลัยชุมชนเนี่ยได้จัด กิจกรรมนี้ขึ้นมาก็ช่วยส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ มีความสุข แล้วก็ที่สุขมากๆก็คือได้มาพบเพื่อนนะคะ ได้มาพบเพื่อนได้สังสรรค์กับเพื่อน และสิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะมีลูกหลานนะคะ แล้วการที่วิทยาลัยชุมชนได้จัดกิจกรรมทำขนมนะคะ ถือว่าเป็นอาหารว่างสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความสุข แล้วก็จะจดจำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่อที่จะไปมอบความสุขให้กับลูกหลานในครอบครัวด้วยนะคะ
วันนี้เราก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับวิทยาลัยชุมชน ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ สมาชิกของชมรมเนี่ยเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 61 นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์และก็ ได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยชุมชนยะลาที่ ให้ความ ดูแลนะคะ ดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุ และก็จัดกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการทำขนม ตอนนี้ก็วันนี้เมื่อวานเนี่ยทำขนม คุกกี้อะค่ะวันนี้ก็ทำ ขนมบราวนี่ค่ะบราวนี่ก็คิดว่า ขนมพวกนี้นอกจากที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัยในเรื่องของเบาหวานพวกนี้ลดน้ำตาลนะคะลดน้ำตาลแล้วก็บางทีอาจจะต้องไปทำให้ลูกหลานที่บ้านได้รับประทานนะคะ ก็มีประโยชน์ทีนี้บางคนก็ในยามว่างอาจจะจำหน่ายเป็นสินค้า ในของชุมชนหรือใกล้บ้านตัวเองได้อะค่ะก็คิดว่าคงมีประโยชน์ในส่วนนี้ค่ะคืออยากบอกทางวิทยาลัยชุมชนว่า เป็นวิทยาลัยที่ ไม่ ได้พัฒนาเฉพาะนักศึกษานะคะแต่ทางวิทยาลัยชุมชนยังให้ความรู้นะคะ แล้วก็ดูแล ช่วงวัยของผู้สูงอายุเข้ามามีส่วนร่วมนะคะซึ่งให้การดูแลแล้วสนับสนุนได้เป็นอย่างดี คือสิ่งที่สมาชิกประทับใจคือลูกๆนะคะซึ่ง น้องๆหรือว่าอาจารย์พิเศษหรือว่าผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนะคะผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนเนี่ยให้การต้อนรับดูแลแล้วก็ให้ความเป็นกันเองนะคะจนทีมงานที่มาเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะคะเพราะนั้นความอบอุ่นเนี่ยจะทำให้ผู้สูงวัยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย ได้คลายบรรยากาศและก็สนุกสนานในการทำกิจกรรมวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ การจัดโครงการในครั้งนี้ทางวิทยาลัยชุมชนยะลาเอง ก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ จึงได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้เองนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ ตลอดเวลา 3 วันนี้ครับ ก็แบ่งเป็นทีมทีมละน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะลดการรวมกลุ่มกันในคนจำนวนมากนะครับ และที่สำคัญครับ ก็มีการเว้นระยะห่างเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองครับ
สำหรับวันนี้กลุ่มเป้าหมายเรานั้นเน้นกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในเมือง กลุ่มเป้าหมายเรามีรวม 40 คน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมในวันนี้ได้ ทีเดียวทั้ง 40 เนื่องจากติดด้วยประกาศของจังหวัดยะลาในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดในวันนี้นะฮะ ดังนั้น การจัดในวันนี้จึงต้องแบ่งออกมาเพียงส่วนหนึ่ง เราต้องจัดกิจกรรมอยู่ 3 วันนะครับ เพื่อ ให้บรรลุเป้าหมาย
ถึงแม้การดำเนินโครงการจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการตามสถานการณ์โควิด-19 ที่ยังคงมีการแพร่ระบาดกันอยู่ในสังคมณปัจจุบันนี้ครับแต่ความคาดหวังในการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ซึ่งจะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ซึ่งแต่ละท่านที่มาร่วมอบรมในครั้งนี้ก็มีความรู้ที่แตกต่างหลากหลายกันไปโดยแต่ละท่านนะครับจะได้ลงฝึกตามสโลแกนสูงวัยมีคุณค่าชราอย่างมีศักดิ์ศรีแต่ละกิจกรรมผู้สูงอายุก็จะได้ปฏิบัติเห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆเป็นกิจกรรมที่ทำได้จริงทั้งในครอบครัวและในกลุ่มต่างๆอีกด้วยในอนาคตข้างหน้านะครับกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้อาจจะนำไปต่อยอดสู่การส่งเสริมอาชีพต่อไปได้อีกด้วย
กลุ่มผู้สูงอายุนะครับเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลแล้วก็ส่งเสริมคุณค่านะครับรวมถึงความสามารถที่มีเดิมอยู่แล้วเนี่ยต่อยอดให้พัฒนาทักษะได้ยิ่งขึ้นอีกนะครับโดยโครงการของเรานะครับเรามีสโลแกนที่ยึดว่าสูงวัยอย่างมีคุณค่าชราอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับโดยที่จะดึงคุณภาพคุณค่านะครับของผู้สูงอายุไปพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อยอดนะครับแล้วก็สนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นหรือที่มีจุดอ่อนจุดบกพร่องอยู่นะครับให้พัฒนาได้ดีมากยิ่งขึ้นและปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรามีความเป็นวิกฤตนะครับโดยวิกฤต โควิด-19 เนี่ยนะครับเราก็ต้องให้คุณค่าแล้วก็ให้การป้องกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมาส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดทักษะเพื่อที่จะลดในภาวะซึมเศร้ารวมถึงเสริมคุณค่าให้เขารู้ว่าเขายังมีคุณค่าและมีความสามารถมีความสำคัญต่อสังคมอีกมากครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อผู้สูงอายุเข้าสู่วัยเกษียณการดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพใจถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับเคยมีสังคมเคยเป็นผู้นำและเคยทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองแต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่ต้องเกษียณตัวเองออกมาอยู่บ้านย่อมส่งผลให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองนั้นสูญเสียอะไรไปหลายอย่างเลยทีเดียวการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุเป็นทางเลือกเพื่อใช้เบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้ผู้สูงอายุเครียดจนเกินไปนะครับและเป็นการสร้างความสุขอีกอย่างหนึ่งให้กับผู้สูงอายุนั่นเองครับ
เขาให้ความสนใจมาเป็นอย่างดี บางท่าน ไม่ได้ตอบรับแต่ก็ขอมาเพิ่มเติมในวันนี้จึงทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราวันนี้นั้น มากกว่าเมื่อวานนี้อยู่ 3-4 ท่าน แต่ ด้วยความสนใจของท่านเหล่านี้เราก็ แบ่งกลุ่มออกเป็น3กลุ่มที่ไม่ได้ผิดต่อ ข้อบัญญัติต่างๆของจังหวัดนะยังอยู่ในเกณฑ์ของการรักษาความปลอดภัยอยู่ บรรยากาศวันนี้ก็สนุกสนานนะฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคนวัยเดียวกัน แล้วก็รู้จักกันมาบ้างแล้ว ดังนั้นพอมาที่วชช.เราก็เหมือนกับว่ามาพบปะเพื่อนฝูง มาทำกิจกรรมร่วมกันซึ่ง พอเกษียณอายุกันไปแล้วหรืออายุมากขึ้นมากขึ้นนี่โอกาสจะมารวมกลุ่มแบบนี้ไม่ค่อยมาก ในหน่วยงานอื่นเขาจัดเขาก็จัดเพื่อส่วนใหญ่ก็เพื่อบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาสาธารณะแต่ของเรานั้นมารวมกลุ่มวันนี้ก็เพื่อที่ร่วมกันเรียนรู้ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนั่น บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ
สำหรับบรรยากาศการอบรมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี2เฟสของกิจกรรมครับเฟสที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็ในเฟสที่เกิดขึ้นใน3วันนี้เนี่ยเป็นเฟสที่เกิดขึ้นใน ศูนย์นะครับเทคโนโลยีการเกษตรวิทยาลัยชุมชนยะลานะครับกิจกรรมและบรรยากาศใน3วันนี้เป็นกิจกรรมที่อบอุ่นนะครับเพราะว่าบรรยากาศในเรื่องของการอบรมในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นความเป็นวิชาการมากนะครับแต่เน้นในเรื่องของทักษะและโอกาสที่สามารถทำได้จริงในครัวเรือนนะครับแล้วก็เป็นการสร้างกิจกรรมให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ทดลองทำด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในโครงการในวันนี้รวมถึงบรรยากาศที่อยากให้เป็นเนี่ยมันก็คือความอบอุ่นและก็ความสุขจากการทำกิจกรรมร่วมกันของกลุ่มเพื่อนกลุ่มสมาชิกที่รู้จักคุ้นเคยหรือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้มาทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขภายใต้กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นครับ
ก็มีความรู้สึกดีใจฮะที่วิทยาลัยชุมชนเราได้ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ กลุ่มผู้สูงอายุที่ ถ้าจะว่าไปแล้วไม่ได้รับความสนใจอย่างจริงจัง มีหลายหน่วยงานที่มาทำแต่ก็มีข้อจำกัด ทำแล้วไม่ค่อยต่อเนื่อง แต่ของเรานั้นเราทำแล้วเราจะติดตาม หลังจากที่การฝึกอบรมไปด้วยแล้ว ถ้าเขาสนใจต่อเราก็ยังมีโครงการอื่นๆที่จะมาจัดอย่างต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมครับ การเอาใจใส่ดูแล และทำกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 นั้น ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยลดความตึงเครียด สร้างความอบอุ่น และเสริมพลังกาย พลังใจ ให้พลังในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองครับ ส่วนครั้งต่อไปรายการรอบภูมิภาค จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมในรายการครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ